สวยจริงดูดิ เราเป็นเจ้าของเราเห็นทุกวันเรายังว่าสวยอ่ะ คนอื่นมาดูเขาก็ต้องว่าสวยอะไร
คนอื่นเขามาถามไหมว่าใช้อะไร
ถาม คนเดินมาถามเลย ก็บอกเขาโอเคโอเค เดี๋ยวจะใช้บ้างใช้บ้างมาติดต่อเลยนะเอาขายอยู่
ครับวันนี้เรามาอยู่สวนเจ๊อ้อนะครับ เอาปุ๋ยมาลงให้นะครับ เจ๊อ้อ สวัสดีครับ
ครับ
เจ๊ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
คลองนารายณ์ครับ
อ๋อ นี่คือสวนเจ๊อ้อนะครับอยู่คลองนารายณ์นะ
ใช้จริง
ก็ ตอนนี้ก็เก็บผลผลิตหมดแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
วันนี้ก็สั่งปุ๋ยด้วยนะฮะแล้วก็คู่หูนะฮะ มาดูใบกันนี่มาดู เจ๊พาเดินชมสวนหน่อยเป็นไงบ้างหลังเก็บเกี่ยวเป็นไงบ้างเจ๊
อันนี้ ไม่เท่าไหร่ก็ใบอุดมสมบูรณ์เพราะว่าฉีดทุก7 วันใส่ปุ๋ยทุก10 วันนะคะแต่ใส่น้อยใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อย
อ๋อ
ใส่ไปเรื่อยๆ ต้นที่ป่วยรักษาหาย
อ๋อนี่อันนี้ป่วยเฮ้ยต้นที่มาครั้งที่แล้วที่บอกว่าป่วยนี่
นี่คือต้นที่ไม่สบาย ใช่
อ๋อใช้ไซโคนแล้วก็ผสมกับ
ใช่ใช่คู่หูค่ะ
คู่หูของเราเนาะ ทานี่แห้งนะฮะ
แล้วก็ ฉีดพ่นสเปรย์โคนตรงที่หน้าดินหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จเพื่อฆ่าเชื้อราในดิน
อ๋อ
ใช่
แล้วต้นนี้แบกไว้เท่าไหร่อันนี้ต้นกี่ปีฮะ
40 ลูก
อ๋อ
ต้นนี้40 ลูกต้น7 ปี
ต้น7 ปี ก็ถือว่า
กำลังดี
ได้ตามมาตรฐาน
แต่งออกไปเยอะ
อ๋อ แต่ตอนดอกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดอกสวยค่ะดอกเต็มต้นเลย ดอกเยอะมากแล้วก็แต่งออกไป
ปีนี้เจ๊อ้อนี่คือใช้เต็มฤดูกาลเลยใช่ไหมตั้งแต่ทำใบเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้นี่โอ้ผมให้ดู
สภาพต้นใบสวยมาก
ใบ
ใบสวยมากนี่แต่งออกไปเยอะแล้ว
ใบสวย โอ้
สมบูรณ์มากใบดีใบเขียวเข้มใบใหญ่
นี่ใบ
แล้วเป็นเหมือนกันเสมอทุกต้น เนี่ยเสมอหมด ต้นที่เคยเล็กๆก็โตขึ้น
อ๋อ
โตขึ้นเยอะใบสมบูรณ์
ผมถามหน่อย เรื่อง
ปกติมันแกน
อ๋อแล้วเรื่องพวกแมลง
ไม่มีเลยจ้ะหลังๆก็คือฉีดพ่นตามอาการเมื่อเจอก็ใส่ไม่เจอก็ไม่ใส่ก็ใส่คู่หูปกติ
อ๋อคู่หูนี่คือใส่ทุกๆ10
ใช่
วัน
ทุก7 วัน
ทุก7 วันด้วย
ฉีดพ่นทุก7 วันใส่ปุ๋ยทุก10 วันค่ะใส่หญิงเกษตรทุก 10วัน
อ๋อหญิงเกษตรโอ้แปลว่า
ใช้ 2 อย่างใช้แค่นี้
ใช้ ใช้สามเกลอเลย
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยนอกจากว่าเจอเพลี้ยก็ใส่แก้เพลี้ยเจอหนอนก็ใส่ฆ่าหนอน
ครับ อ๋อ
แต่เพลี้ยไก่แจ้เมื่อก่อนจะเคยเจอเยอะเวลาที่มันแตกใบอ่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
โอ้
ไม่มีเลย แต่ก็ยังคุมเอาไว้ใส่น้อยๆ ปกติใส่200เราก็ใส่แค่100เดียว
อ๋อ
ก็คือโอเค ค่อนข้างที่จะชอบของตัวเองมาก เพราะว่าผลผลิตอาจจะไม่ได้100%เพราะต้นไม่โตเท่าไหร่เนาะ ปีหน้าอาจจะได้100%นะจ๊ะ
ครับ แล้ว
เพราะใบเขาสมบูรณ์
คนมาตัดเป็นยังไงบ้างเขา
เขาก็ชมใบสวย
ใบสวยโอ้
แต่ลูกก็ยังมีปัญหาบ้างเพราะว่ามันโดนลมนิดหน่อย
โอ้ปีนี้ต้องบอกว่า
ใช่ โดนลม โดน
โดนเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยค่อนข้างเยอะ
ใช่เนี่ยทุกต้นใบเหมือนกันหมด
โอ้นี่ใบสวยจังเลย
ใช่
นี่ฮะ
ต้นที่เจอว่าป่วยก็จะมีการทา
นี่หลังสะอาดมาก
อันนี้เราก็จะทาให้เขาแห้งเนี่ยก็แห้งหมดละ
อ๋อต้นนี้ก็ป่วยเหมือนกันใช่ไหม
ป่วยแทบจะทุกต้นเมื่อปีที่แล้วเจอปัญหาเยอะมาก ต้นจะตายแล้วก็หาย
นี่ฮะป่วยนะฮะ
สเปรย์โคนค่ะ สเปรย์โคนสำคัญมาก ก็คือ
เจ๊อ้อผมขอเทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้าต้นป่วยแบบเนี้ย เริ่มต้นพี่อ้อทำยังไงก่อน
สเปรย์โคนเพื่อฆ่าเชื้อราในดิน สเปรย์โคนก็คือใส่อย่างละครึ่ง เพราะของพี่ต้นไม่ใหญ่เนาะ
อ๋อ
พี่จะใส่อยู่
คือใส่ ถ้าเป็นน้ำ200 ลิตรอย่างเงี้ย
ก็ครึ่งซอง
ครึ่งซองกับ
ครึ่งขวด
อ๋อ โอเคครับ
ครึ่งซองครึ่งขวดก็คือใช้
คือ ผสมให้เข้มกว่าเดิม
สายพ่นยาปกติ เอาหัวฉีดออกเพื่อไม่ให้ยามันฟุ้งขึ้นข้างบนเนาะ
ครับ
ก็ใช้เฉพาะสายแล้วก็เปิดหัวเหมือนก๊อกน้ำแล้วก็เหมือนทำรถรดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว
ไปทั่วช่วงต้นก็สะบัดขึ้นแค่เฉพาะที่เราคิดว่าน้ำมันได้ใช่
ช่วงต้นช่วงอะไรแบบเนี้ยฮะ ฉีดลงแผล อ๋อ
ส่วนแผลที่เป็นหนักๆก็จะใช้แปรงก็จะใช้
ครับ
ไซโคนกับ เวอร์แพนผสมให้ข้นแล้วก็ใช้ไซโคนด้วยคือให้มันข้นไปเลยแล้วก็ทา
ครับ
ขูดพอเห็นแผลสดไม่ขูดจนหมดเปลือกเพราะเขาจะช็อก
อ๋อ
พอเห็นแผลว่าเขาเป็นตรงนี้เราก็ทาแล้วเช้ามาเรามาดูมันแห้งแห้งแต่มันจะมีน้ำออกแล้วก็ทาซ้ำทาซ้ำทาซ้ำประมาณ 4-5 ครั้งเขาจะแห้งสนิทอาทิตย์หนึ่งให้วนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทาซ้ำแล้วก็หาย
อ๋อ
นี่คืออาการที่ทาทุกเดือนค่ะเดือนละหน เมื่อเห็นเขามีน้ำออกเยอะๆก็ช่วยเขาไม่ปล่อยให้เขาเป็นเรื้อรัง
ผมขอถามความประทับใจอีกสักรอบหนึ่งในการใช้เต็มฤดูเนี่ยมีการลดต้นทุนมั่งไหมแล้วก็ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนตัวอื่นเลยไม่เคยใช้ของเคมีใช้อินทรีย์ล้วน
ครับ
ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจเพราะทุกปีจะได้น้อยมากคือเป็นดอกแล้วหลุด แต่ปีเนี้ยไม่หลุด ขึ้นมาเป็นใบขึ้นมาเป็นดอกแล้วก็ ปัดปัดบ้างไม่ปัดบ้างแต่ปีหน้าจะปัดละพอเราไม่ปัดปุ๊บอะเหมือนที่เจี๊ยบบอกว่าไม่ปัดได้ได้จริง แต่สภาพอากาศไม่ได้
อ๋อโอเค
สภาพอากาศไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บอะลมด้วยอะไรด้วยมันทำให้บิด เขาเรียกทรงบิดเนาะเนี่ยต้นพี่ก็มีบิดเพราะว่าสมัยก่อนแม่ปลูกแบบบิดบิด
ครับ ครับ
รุ่นใหม่พี่ปลูกแบบหันแสงถาอาทิตย์ก็คือโอเค ออกมาค่อนข้าง100%ค่อนข้างดีเนี่ยใบต้นเนี้ยเคยป่วยเนี่ยดูดิ
เออนี่ต้นครั้งที่แล้วที่เรายังมาบอกเลยว่าทำไมต้นนี้มัน
ดูดิ ใช่ ใช่เนี่ยอันนี้ป่วยหนักอันนี้กำลังจะตายแต่ฟื้นเห็นไหม
นี่ นี่
กำลังฟื้น
นี่หนึ่งฤดูกาลนะฮะ
1 ปี ปีที่เขามีลูกเขาโตมากเขาเริ่มดีเห็นไหมป่วยหนัก เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องพาอีกคนนึงเสียบอยู่
อ๋อครับ
อันนี้คือสาหัสพร้อมที่จะโค่นแต่ไม่โค่นเพราะแตกแล้วดูดิ
อ๋อนี่เจ๊อ้อบอกว่าต้นนี้นี่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่
หนักมากไม่มีใบแล้วใบหมด
final หนักแล้ว
ใช่
พร้อมตัดแล้ว
ใช่พร้อมช่องเข้า ICU แล้วก็เอาออกซะ อันนี้คือหาย
แต่ก็ดึง ให้มันกลับ
ดึงไว้กลับมาละ
มาได้
นี่เดี๋ยวดูต้นสาหัสมากนี่
นี่นะฮะ
ดูนี่
โอ้นี่ฮะ
นี่หนักมาก หนักมาก แต่ก็อ่ะรักษากันไป สเปรย์โคนทุก2 เดือน
ปีที่แล้วมันให้ลูกไหม
ดกมาก
ให้ลูกด้วยใช่ไหม
แล้วก็ช็อก
ช็อกใช่ไหม
ออกมาเป็นลูกเหลืองเลย
อ๋อครับผม
ตัดเอาขายในเมืองไทย
อืม
มันช็อก อันนี้คือดกมากเนี่ย3 ต้นนี้คือดก ดกมาก
โอ้ต้นนี้สมบูรณ์มากครับผมให้ดูขา
80 ลูก100 ลูก
แขนของต้นนะฮะ
แต่เขาก็ป่วยนะ ป่วยทุกต้นเลยดูบาดแผล
ครับ
แต่หายป่วยได้
พี่อ้อผมขอสั้นๆอย่างนี้คือ ขอ ให้ความมั่นใจกับคนที่ยังไม่เคยใช้หน่อย
พี่จะบอกว่าใช้เหอะ มันอาจจะไม่ส่งผลให้เราเห็นปุ๊บว่าโอเคออกมา100%เขาจะค่อยๆรักษาให้เรา เพราะเขาไม่ใช่เคมีเนาะ ค่อยๆซึมซับลงไปเรื่อยๆ คือสะสมสะสมเวอร์แพนคือตัวที่สะสมอาหารที่ต้นทุเรียนทำให้การแตกใบ การแตกยอด การแตกกิ่ง 100%ดีมาก อันนี้ confirm
ใช้จริงนะครับเต็มฤดูกาลนะครับกับสวนเจ๊อ้อนะครับ
ใช่ไม่ใช้ตัวอื่นเลย ไม่ใช้ตัวอื่นเลย
ครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้ชมสวนนะครับนี่วันนี้ก็มาส่งเจ๊อ้อเหมือนกันนะฮะเนี่ยใบสวยมาก
ค่ะ มีบ้างใบเพราะใบเขาหนามาก มีบ้างที่เราเจอ
ใช่
แต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหา
แต่ที่ผมเห็นก็คือใบมันเขียวมากเลยอ่ะ
เคลียร์ได้
ใบมันสมบูรณ์มากเลยขนาดหลังเก็บเกี่ยวนะเนี่ย
ก็นี่คือมีป่วย นิดๆ มีราสนิมนิดๆเนี่ย
นี่พร้ อมทำใบได้ตลอดแล้วเนี่ย
ใช่
พันนะครับโอเคนะครับเวอร์แพนนะครับแล้วก็
คู่หู
หญิงเกษตร นะครับ โปรโมชั่นนะครับเรื่องโรคต้นไม้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
กรรมทั่วไทยยั่งยืนยั่งยืน